หมา
กำลังลงลงจากเขา
มานั่ง
ลงมา
ก็ได้นะ ครอบครัวของเราอบอุ่นจังเลยแบบนี้
มานั่งนี่ไหมค่ะ
กินข้าวกินข้าว
คืออย่างนั้นน้องบู
ห่อมาอีกโอ้ดูที่กลัวตอนเย็นจะอด
ถ่ายวิดีโอนะคะ
ถ่ายวิดีโอนะคะ โอ้
อีกสี่ห้าวันไปเที่ยวเริ่มทั่วโลก
นั่งก่อนแม่หยุดก่อน ยังไม่หิวเลย ทานแตงโมค่ะรีบต้อนรับแขกเสร็จแล้วก็ชื่นใจแล้ว
ไม่ไม่มี
มีช่อนไหม ช่อน อุหมดเลย ไหนห่อแล้วกลับไป ก็กลับไปต้อนรับ
ถ่ายรูป
ห่อไปนะ
หัวเราะให้เต็มที่เลยหัวเราะให้เต็มที่
ในระหว่างทางที่เดินไปแม่นั่งซักผ้าอยู่
อันนี้ข้าราชการเสีย
เก้าอี้มีนางนะคะ
นั่งนี่แหละ
นี่ตรงนี้
ว่าอาจารย์แจ้งดอกเก้าอี้มีนางนะคะ
อืม
กำลังเงียขา
ตอนขึ้นมันเมื่อยอยู่แหละตอนลงมันเมื่อย
แม่ชื่นใจแล้วเห็นหนู ไปให้อาจารย์อเนกดูเหรอ
ไม่
พี่บ้านนี้ติดพี่หอดปีซี่บ้าง
ดูกันเองฮะดูกันเอง
พี่หอดปีซี่บ้าง
พวกเราเนี่ยดูกัน ดูกันเอง
เข้าใจ มันเห็น
มามานี่ไม่ได้เกี่ยวกับพระมากันเองฮะ
เออมาด้วยศรัทธาเนาะ
แม่สกลเห็นแต่เห็นไหมมีคณะมาทิ้งหมู่คณะไปหาบางวงนั้นเลย
เอาก็น่าชื่นใจอยู่ได้ต้อนรับใครก็ลงมาเนาะที่ หายเหนื่อย ใส่รอยยิ้มไปเลยล่ะ กับปลาย่างนะนะ วันนั้นแม่ไปเนี่ยวันนั้นแม่ไปถ้ำบัวแดงที่หลวงพ่อกุหลาบตาม แม่ก็ไม่ว่างเนาะแม่ ใครแม่ก็เลยบอกท่านเป็นทุกคนแหละเอามันไม่เหมือนกันเว้ยท่านว่างั้นท่านมาเอง เออ บอกไอ้เบิ้มมันก็พอพายอยู่แล้วทำไม่รู้แต่แอะว่างั้น
โชเฟอร์ตักอีกนะคะโชเฟอร์
ตักอีกนะลูก
เพิ่มได้เติมได้หลายรอบยิ่งดี
โอ้ยอายดูนั่งหันหลังทานข้าวโชเฟอร์
พ่อ เชิญคุณพ่อทั้งทั้งอาจารย์เที่ยงเนียนศาลาเลย
โอ้ยศาลาเลยก็ได้
ท่านออกมาแล้วไปรับตรงนั้นเลยไม่ต้องขนมา
ไม่ต้องมาอยู่ที่ร้านเลยบอกใครไปบอกนะ
ไม่ต้องขนมาเดี๋ยวให้ไปทานนู่นแล้ว
เออไม่มีที่นั่ง
ไปเชิญจ้ะจากเที่ยง โชเฟอร์ไปทานที่ศาลาไป
เออนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราดูตายก่อน เราดูตายก่อน
เราไป ไม่ต้องขนมาทานที่นั่นโทษอะไรไม่พอก็บอกมาจะเอาไปเพิ่มไปเติม
โอ้ยพาท่านอร่อยแม่เห็นท่านเอาประกาศนะเอามีวางเอาปลาตักน้ำจิ้มน้ำจิ้มไทยนั่นเนาะ ปุ้ยปุ้ย ไหน ก็เดี๋ยวให้หยุดหายเหนื่อยก็แล้วก่อน
เป็นแม่เลยโทษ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 ครับ
ไม่เป็นไรครับ ผมก็ถ่ายคุณลุงด้วย
จิติมาเจือใจ
จิติมาศรีราช
ศรีวิราชสรสคสร
น้ำก็ถวายใช่ไหมคะ
ครับผม
น้ำก็ถวายเอามาใส่รวมกันดีไหมได้ยังไงคะ
ต่อยอดไหมคะ
เดี๋ยวต่อยอดเดี๋ยวจะเพิ่งเราถวายนี้ก่อนก็ต่อยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องเขาฉีกซองอยู่
เออนั่นไง
น้องน้องเขาฉีกซองอยู่
อ๋อได้ค่ะ
อ่าช่วยช่วยกันฉีกซองหน่อย ช่วยกันแกะช่วยกันแกะ
จ้า จ้าจ้ากำลังอันนึงกับอันนี้
ทีนี้ก็ได้รวม ทีข้างนอกข้างหน้า ทีข้างหน้าเลย เออ ทีข้างหน้าเลย
ใช่ใช่ใช่
ช่วยทางนี้ค่ะช่วยด้วยค่ะร่วมด้วยช่วยกันค่ะ อันนี้เขียนวานมาจากทางไหนคะ อันนี้มาจากทางไหนคะสิเดชลงไล่ซื้อลงเห็นไหมคะ อันนี้มาจากไหน
เกษตรสมบูรณ์
เกษตรสมบูรณ์ ไทยประกันชีวิตสาขาเกษตรสมบูรณ์สมทบผ้าป่าอยู่ค่ะ
ไทยพาณิชย์
ไทยประกันชีวิต
อ๋อไทยประกันชีวิต
ไทยประกันชีวิตเนี่ย
ไทยมากไปที่ที่บอก
เกษตรสมบูรณ์ สาขาเกษตรสมบูรณ์
เดี๋ยวรวมถวายก่อนแม่นะ
ถวาย
จากบริษัทไทยประกันชีวิตสาขาเกษตรสมบูรณ์ ยอดเขียนว่ายอดยังไม่ถาม ยังไม่ถามค่ะ ให้เขียนยอด
รวมเลย
อันนี้แซ่น้ำกันบอกข้างขึ้นก้นละเจ้า
กันไปรวม
อันนี้รวมกันอ๋ออันนี้ชื่อ
เออต่างหากเออต่างหากหมอดาก็เขียนต่างหากเลยค่ะ
วันนี้วันที่
ผม
วันนี้วันที่สี่ค่ะ
มาจากกรุงเทพ
สี่มัดมือวันนี้
มารับลูกชายที่สีคิ้ว
คู่เนาะคู่เนาะคู่เนาะ
เอา
เดือนนี้รอบเลย
ครูนักเรียนไม่ได้เลย
ยอดเขาเท่าไหร่เขียน
ไป เขียว
ชื่อบาง
งาน
ยอดอะไร
ชื่ออะไรคะ ชื่อคนนี้
เก้าร้อย
ให้ดาลง
อ๋อ
เก้าร้อย
อันนี้เหรอคะอันนี้เพิ่นให้ลงแล้วเพิ่นให้ลงว่าไทยประกันสาขา
อันนี้ชื่อของเพิ่น
อันนี้ชื่อของเพิ่นให้ลงนั่นสิ
วงเล็บก็ได้
โอ้วงเล็บ
วงเล็บก็ได้
น้ำตาลเก้าร้อยถ้วน
อะไรคะ
อะไร
ไทยประกันไทยประกันชีวิตสาขาเกษตรสมบูรณ์ แล้วอันนี้คืออะไรคะขออนุญาตขออนุญาตไม่ใช่
เป็นชื่อครับชื่อ
อ๋อเป็นชื่อเพราะฉะนั้นในเดียวกันใช่ไหมคะ
เป็นวงเล็บเลยเนาะหนึ่งพันหนึ่งพัน หนึ่งพันถ้วน
จำนวนหนึ่งพัน
ใช่ใช่จำนวนเท่าไหร่คะ
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
ถ้วนเลย
ถ้วนเลย
อันนี้คือเขียนชื่อนี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะใช่
วงเล็บ
วงเล็บเป็นตัวแทนกับ
พอดีพอไหนพอท่านได้มาหนึ่ง
เราพอดีได้มีอยู่นี่
นิมนต์กับหลวงพ่อนะ
แม่ขาวแม่ขาวค่ะขออนุญาตเรียนถามอายอดพระป่าทั้งหมดนี้ถวายก่อนแล้วค่อยต่อยอดทีหลังนี้ต่อพร้อมคะหรือยังไงคะ
ปกติก็ต่อพร้อมแล้วค่ะ
ต่อพร้อมเลยใช่ไหมคะถ้างั้นเดี๋ยวเราประกาศนะว่าได้ยอดเท่าไหร่เนาะ
ประกาศแล้วท่านไหนก็ต่อ
พันพอดี
เดี๋ยวทางโน้นอีกเดี๋ยวค่ะ
ยอดเท่าไหร่
อันนี้ยอดเท่าไหร่
เขียนแล้วเขียนแล้วยอดนะ
อันนี้เมื่อกี้เขียนแล้ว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 
เขียนแล้ว
เขียนแล้วแต่เขียนแล้วพันหนึ่งร้อย
เอา
เขียนแล้วเขียนแล้ว
เอาบวกทีนี้บวกบวก
บวก
เท่าไหร่
จะได้บวก
ของเราเท่าไหร่บวกจะได้แจ้งยอดแล้วจะได้ต่อยอด
อันนี้พันท้วน หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
แล้วอันนี้พันท้วน
หนึ่งหนึ่งร้อยโอเค
แล้วของเรานั้นหนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยบาท
อันนี้บวกหรือยังคะ บวกแล้วเป็นเท่าไหร่
เป็นหนึ่งหมื่นสี่พัน
หนึ่งสี่สองศูนย์ศูนย์หก
ตอนนี้ได้หนึ่งสี่สองร้อย
ขอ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 อนุญาตประกาศนะคะผ้าป่าสามัคคีก็ว่าได้เนาะมาจากหลายทาง ได้เงินทั้งหมดหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยที่นี้จะหายอดที่สวยงามกว่านี้ค่ะ นะคะคือต่อยอดเนาะให้ยอดงามกว่านี้จังหน่อยอ้าวละบาท จะเป็นคนถือ
อ้าวระวัง
นะคะ ก็ตามศรัทธานะคะนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรต่อยอด
ต่อยอดต่อยอดหักคานหนึ่งมันเลย
น้องมนห้าสิบบาท
ต่อยอดต่อยอด หมดกระเป๋า
อันมาจากขอนแก่นไม่ต้องเอากลับบ้านนะคะต่อยอดหมดเลย
หลวงพ่อหลวงพ่อต่อห้าสิบบาทโยม โยม หลวงพ่อต่อห้าสิบบาท
หลวงพ่อหลวงพ่อ
ต่อห้าสิบบาท
ไปไปสีม่วงป่ะคะโอ้ ค่ะสาธุค่ะ สาธุ
ตังแรกร้อง
มาส้มมาถือส้มมา
ทุกคนประกันสู้ ว่าสิมาถึงหลายเราเด้อเนี่ย ไอ้อันนี้พอถึงเลยเราผมอ่ะ ซื้อเก็บศูนย์สามนะ ผมก็ผมก็เยอะ ผมซื้อแล้วมาถึง
มันเป็นอะไร
ท่านใดได้ไหม
เอาใครลูก
ใครลูกได้หมดแหละ
กุ้งไทยหรือเปล่าอาจารย์เนี่ย
แบกกระบอก เขาแน่บ่เขาแน่
เอาลานะไปเลยนะหมานี่เดี๋ยวนะ
โอ้โห
นับจะได้มันมันนับจะได้มันมันไม่มีใส่
งวดนี้หนูเด้อ
ไม่เนี่ยอาจารย์จะเมียนมันโศกได้ไหมเนี่ย
เราต้องบอกว่าได้ต่อเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อไปที่มนมน
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
คนสุดท้ายสีมันมนเดี๋ยวลองบอกสีมันมนลงไปก่อนแล้ว
ต่ออีก
ร้อยเจ็ดร้อย
อาจารย์อาจารย์
ต่ออีกแล้วต่อต่อลงไปต่ออีกเนี่ย ต่ออีกต่ออีก เอานั่นมา
สาธุสาธุค่ะ
อาจารย์คอยคอยยัง
ไปไปนะมันสิเปลี่ยนลงเนาะ
วันที่ที่ผมยอกเลยเพิ่งรู้
คุณหมอยังเปียก
พันหนึ่ง
พันหนึ่งพอดี
เนี่ยแหละ
สวยมาก
ก็เมื่อกี้มันเศษอยู่ร้อยหนึ่งไง มันก็ไม่ไม่มันอันนี้มันมีเศษร้อยอยู่แล้วไง พอเก้าร้อยมันก็เลยทวนเลย
ทีนี้เราเอาปัจจัยออกมารวมซองแล้วก็เอาไปให้หลวงพ่ออ่าน
หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยบาท
เอาเฮ็ดสวยๆ
สาธุ
เอาอีกแปดร้อยที่เพียงเลยเป็นเก้าร้อยครับ
ถ้านับเป็น
ต่อยอด
เป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอีกแล้ว
เดี๋ยวไปหาเก้า
เอาไป
เอายอดเขียน
เป็นยอดเท่าไหร่
เขียนมา
เขียนมาเสร็จเลย
เอากระดาษ
เอากระดาษไม่บอกตัวใหญ่ๆเลยหลวงพ่อตาบ่เคยดีตัวใหญ่
ตามือดีดีละ
นั่นยันตาแล้วก็ภาษา
แต่อยู่เบียดเจ้ามันเสาขยายนี่เลยไปตามไม่กัน
ขนาดตาดีคนยังขับรถจริงเลยเนี่ยยอมรับเพิ่นมา ไปใส่มาใส่ขับเอง
ให้ ให้พ่อนะ
ก็หนึ่งสี่สองศูนย์
โอเคไหมคะโอเคไหมคะ
เอากล้องถ่ายถ่ายให้พี่ประนอม
ว้าเนี่ยยังมางามแต่เราก็ท่านในงามไปเลยทั้งหมดนะคะยอดค่ะ แม่ค้าจะ
หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย
สาธุ
ก็ถึงสองเนาะ
ต่อยอดเดียวมันต่อยอดไปเยอะมาก
มาแต่หลังยังสิดูอยู่ค่ะหลวงพ่อเดี๋ยวแต่นี้พ่อท่านในตั้งโตกันได้หลวงพ่อ
เชิญกลับมาเลย
ที่เจนะเราท้ออยู่ในเมียงมันเบิดเลี้ยวคนสั่ง
ขี่รถมาตาไฟก็ตกไหมหลวงพ่อ
ไฟตกใส่หัวไฟ
นี่จะสอพ่อมากก็ได้
แล้วนางไปถ่าย
อยู่นี่มีแห้งกับสิดูก็
มาวันนี้เอารับ
เจ้าค่ะ
นั่งไปนั่งไปรถไฟรถโปกกันนี่
ดาดีไม่ไม่เจอแจ็คพอต
เบิดแล้วบอกเบิดแล้วบอก เอากะ
อาจารย์เที่ยงมานั่งพี่
เอากะพารับจิตแล้วก็อันดับแรก
พระผู้เป็นไหวพระรับ
มันมืดอยู่นะ ถ่ายมืดอยู่
ยังข่าวก็ดี
จากนั้นน่ะกับ
เลี้ยงลูกไปบ้านเนาะ
ไอ้ญาติกันกัน ญาติกัน
ค่ะ
พูดจักกันได้ได้ความกันตั้งแต่อายุถ้าถึงสิบปีไปฮะ
แปดปี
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 จากกันเพิ่งจะเห็นกัน อันนี้ลูกลูกผู้น้อง อันนี้ลูกผู้พี่ เพิ่นเป็นอาจารย์ โมทนาสาธุเด้อ
ต่อไปนี้ขอขอทุกท่านนะครับตั้งใจกราบพระพร้อมๆกันนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับถ้ากราบแล้ว นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปเนี่ยตั้งใจดีๆเนอะขอรับศีลห้าประการก่อนนะครับ สาธุสาธุสาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหะปัญจศีรานิยาจามา ทาทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหะปัญจศีรานิยาจามาตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหะปัญจศีรานิยาจามา
ตั้งใจลักษณะความสามสินห้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะขมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
บำเพ็ญปฏิบัติ
เอามา
ท่านก็เลยให้มา
เลยมาเอามา
ยืนได้ยืนได้ค่ะ
ยืนได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หลวงพ่อพูดอ่ะเมื่อแล้วแล้วเลยเพราะว่ารุ่นสุดท้ายแล้วพอท่านที่มรณภาพ ลูกศิษย์เป็น โอ้ยเอาอยู่ โอ้ บ่เป็นธรรมดาอายุร้อยก็พรรษา
สิทธิพุทธัง
พระคนหลักผู้ใหญ่
หลานเด้อ หลานเด้อ
เอาให้แม่แต๋วนะ
เงินทองอะไรมา
ค่ะ
สิทธิพุทธังกิจจังมะ ของมา
อากาศบนไม่ร้อนนะ
สองมีปัญหา
อากาศเย็นสบายนะ
คนที่ไปได้ก็ไปแล้ว
ไม่ต้องไปดีไหม
เราเราไปไหว้ข้างล่างได้
ไม่ได้มาแล้วอยาก
ไหว้ไหว้ไหว้แค่ซ้ายขวา
ยายเพิ่นนั่งไม่ได้นั่งเพิ่นนั่งอย่าง
ไปไม่ได้ก็ให้
ไปไม่ได้ก็อยู่
นั่นแหละแค่บันไดอ่ะ แค่บันไดเราเราเราถ่ายรูปพญานาคจะมีหลวงปู่อยู่ก่อนเราจะขึ้นบันไดนะ ซ้าย
ก็ไปคอยอยู่ที่ของแม่ก็ได้มันเย็น
ขวา
โอ้ยแล้วเพื่อนไปเที่ยวดู
ไม่ท่านจะไปอยู่แต่ว่าถ้าไปไม่ไหว
ไปไม่
โอ้ย
เดินลับไป
เนี่ยไป
ไหวก็เชิญ ไม่ไหวก็นั่งรออยู่นี่
ไปเที่ยวเฉยๆก็ไปดู
เช้าไปได้ไปเลยได้มาแล้ว
ได้มาแล้วไป
ไม่ไปเอาเหรอ
แต่พอพี่หมดไปแล้ว
ไปเอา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 
โอ้ยไปเตรียมหมด
ไปไม่พ้น
ที่ไปมาแล้ว
ใส่ไปน้ำเขาก็ได้เด้อ
อยู่เลย
ไปไม่ได้แม่แป๋วนะ
ก็อยู่ตรงปากทางพอดี
อย่าลืมห่อข้าวนะคะมีอะไรก็ห่อ
ไม่ต้องไปก่อน
แ
ไปไม่ได้
แม่ไปแทน
จังมา
เอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวของมันจะบูด
เปิดซื้อสีห้อนเนาะ
พุทธังยังมะผู้คนมาราชาลิกิธรรมังกิธรรมะขอของนามาราชาลิ
เงินไม่มากก็ได้
มาราชาลิ
เอากระเป๋าไว้ก็ดีเลยเนาะเดินแต่ตัวดีเลย แม่นี่ดีเลย
อาเมสกุลอาเมธรรมะ